หลวงพ่อพระใสเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของชาวหนองคายและบรรดาพุทธศาสนิกชนคนไทยลาวตลอดทั้งสองฝั่งสายน้ำโขงหลวงพ่อพระใสประดิษฐานอยู่ณวัดโพชัยซึ่งตั้งอยู่ในเขตเทศบาลเมืองหนองคายหลวงพ่อพระใส เป็นพระพุทธรูปปางมานวิชัยรอด้วยทองสีสุกป,ปลังขนาดหน้าตักกว้างสองคืบ8นิ้วส่วนสูงจากพระชงถึงยอดพระเกศสี่คืบหนึ่งนิ้วมีพระรูปลักษณะงดงามมากเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่โบราณและศักดิ์สิทธิ์ทรงอิทธิฤทธิปฏิหารองค์หนึ่งของจังหวัดหนองคายหลวงพ่อประสัยมีประวัติความเป็นมาอย่างน่าอัศจรรย ซึ่งปรากฏเป็นตำนานเล่าขานสืบต่อกันมาว่าในปีพุทธศักราช2105ในรัชสมัยของพระเจ้าชัยยะเชษฐาธิราชแห่งราชานาจัก,กลานช้างศรีสัตนาคณบุตรทรงมีพระราชธิดาสามพระองค์คือพระราชธิดาสุขพระราชธิดาเสริมและพระราชธิดาใสพระราชธิดาทั้งสามพระองค์ทรงมีศรัทธาในพระพุทธศาสนา จึงร่วมพระไทยขอพรจากพระราชบิดาสร้างพระพุทธรูปประจำพระองค์ขึ้นโดยมีข้าราชบริพารชาวบ้านและทางวัดได้ระดมช่างกำลังคนมาช่วยกันสร้างอย่างมากมายการหลอมทองเป็นไปด้วยความยากลำบากใช้เวลาหลอมทองอยู่ถึงเจ็ดวันเจ็ดคืนทองก็ยังไม่ละลายเป็นเหตุให้ไม่สามารถประกอบพิธีเททองหล่อพระพุทธรูปตามขั้นตอนได้ ร่วงเข้าวันที่แปดตอนใกล้เพลงขณะที่หลวงตากับเนน้อยกําลังช่วยกันสูบลมหล่อทองอยู่นั้นก็ปรากฏมีชีประขาวคนหนึ่งอาสามาช่วยงานหลวงตากับสามเณรจึงได้หยุดพักขึ้นไปชั้นเพลนบนศาลาเวลานั้นชาวบ้านต่างแปลกใจเมื่อมองเห็นชีประขาวจํานวนมากมายกําลังเททองหล่อพระพุทธรูปอยู่แต่หลวงตา กลับมองเห็นชีประขาวคนนั้นเพียงคนเดียวเมื่อฉันเพลนเสร็จหลวงตาและชาวบ้านจึงลงมาดูกบพบว่าทองทั้งหมดถูกเทลงในเบ้าหลอพระสามเบ้าเรียบร้อยแล้วและชีประขาวได้อันประธานหายไปชาวบ้านต่างโจยขานและเชื่อกันว่าเหตุอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นเป็นอิทธิฤทธิาริย์ของเหล่ากายทิยพยานาค ที่มีความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนามาร่วมสร้างพระพุทธรูปในครั้งนี้ต่อมาในรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชได้เกิดสงครามกับแคว้นศรีสัตนาคณนซึ่งมีเมืองเบียงจันเป็นเมืองหลวงพระเจ้าธรรมมเทพวงต์และชาวเมืองเบียงจันได้อัญเชิญพระพุทธรูปทั้งสองค์อพยพหลบภัยสงครามไปไว้ที่เมืองเชียงคำ เมื่อสงครามสงบจึงอัญเชิญกลับมาประดิษฐานนักวัดโพนใสเมืองเวียงจันทร์อีกครั้งต่อมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นช่วงที่เมืองเวียงจันทร์เกิดยุกเข็นขึ้นอีกครั้งชาวเมืองเวียงจันทร์จึงได้อัญเชิญพระสุขระสมพระใสไปซ่อนไว้บนภูเขาควายเมื่อเมืองเวียงจันทร์ถูกปราบ ฝ่ายไทยได้อัญเชิญพระสุขพระเสริมและพระไสยข้ามโค้งมาอย่างฝั่งไทยจังหวัดหนองคายโดยขบวนอัญเชิญใช้วิธีล่องแพลงมาตามลําน้ําเงินในระหว่างที่ขบวนเรือแพไม้ไผ่อัญเชิญพระสุขพระเสริมพระไสยลงมาถึงปากน้ําเงินเฉียงกับบ้านหนองกุ้งอําเภอโพนพิสัยได้มีเหตุอัศจรรย์บังเกิดพายุใหญ่ฝนฟ้าขนองลมแรงถัดกระหน่ำผิวน้ำค้นกว้างดีฟองเป็นคลื่นจัก สัตวพาแพรอันเชิญองค์พระเอียงไปเยี่ยมจนแพ้แต่คนรักษาแพ้หมดความสามารถการควบคุมทําให้แทนพระสุขได้แหวกแพ้จมลงไปในน้ําคงเหลือเฉพาะองค์พระสุขพระเสริมพระใสจึงเรียกบริเวณนั้นว่าเวินแท่นจากปากน้ำเงึนไปไม่ไกลคือบริเวณของเวินแท่นตามตำนานขบวนอันเชิญพระสุขพระเสริมพระใส พยายามล่องแพต่อมาจนพ้นปากน้ำเงินฉับทันทันใดนั้นองค์พระสุขได้แหวกแหนจมลงไปในแม่น้ำโขงตามแท่นไปเหตุการณ์พระสุขจมน้ำในคราน้นชาวบ้านก่างเชื่อว,ว่าพญานาคมารับเอาพระสุขไปบูชาในเมืองบาดาลและชาวบ้านได้เรียกบริเวณน,นั้นว่าเวรศุกซึ่งปราเกฏอบอยู่ทางเวนแท่นมาไม่ไกลจะเป็นเวินน้ำบนนาดใหญ่วันดีคืนดี ชาวบ้านมักได้เจอเจ้าทุทกตาเป้าหลวพระศุขร์สัแเดงอิทธิธิ์ให้เห็นอยู่เสมอและบริเวณนี้ก็ยังมีบัางไฟพญายนาคปรากฏให้ผู้คนได้พบเห็นทุกทุกปีในปีพศ2536ชาวหนองข่าได้ประกอบพิธีบวงสวงอันเชิญพระพุทธคุณของหลวงพ่อพระศุขร์ที่จมอยู่ใต้าสายน้ำโขงบริเวณบ้านหนองกุ้งอำเภอโพนว,วิสัยขึ้นจากน้ำและทำพิธีเททองหล่อหลวงพ่อพระศุขร์จับหล่อ แล้วอัญเชิญไปปดิสฐานไว้ณวัดหลวงอำเภอโพนพิสัยขบวนอัญเชิญองค์พระซึ่งเหลือเพียงพระเสริมและพระใสสององค์ได้อัญเชิญต่อจนข้ามสายน้ำโขงมาถึงฝั่งไทยที่เมือ,องหนองคายต่อมาในสมัยรัชกาลที่สได้โปรดให้ขุนวรธานีและเจ้าเหม็นข้าหลวงอัญเชิญพระเสริมและพระใสลงไปไว้ยังกรุงเทพ ขบวนเวียนที่อัญเชิญพระใสจากวัดหอก่องเมื่อมาถึงวัดโพชัยได้เกิดเหตุขัดขอ้องเวียนไม่สามารถเคลื่อนที่ต่อไปได้ที่สุดเวียนที่อัญเชิญพระใสก็หักพังพับลงมาแม้จะนําเวียนมาเปลี่ยนใหม่แต่ก็ไม่เป็นผลด้วยอํานาจแห่งเหล่าเทพเทวดาพญานาคได้กระทําอิทธิฤทธิยื้หยุดฉุด,ดขอองค์หลวงพ่อพระใสไว้เพื่อเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ ของเหล่าสัพสั์พุทธศาสนิกชนลุ่มน้ำโขงชาวบ้านจึงตุกลงกันว่าจะประดิษฐานหลวงพ่อประสัยไว้ที่วัดโภชัยส่วนหลวงพ่อประเสริมให้อัญเชิญลงไปที่กรุงเทพประดิษฐานไว้นะวัดปทุมวนารามจนถึงปัจจุบันประชาชนชาวจังหวัดหนองคายได้กำหนดประเพณีสมโพชหลวงพ่อประสัยซึ่งยึดถือปฏิบัติกันมาแต่ครั้งโบราณจนถึงปัจจุบันนี้ โดยกำหนดเอาวันสงกรานต์ของทุกปีอันเชิญพระไัยขึ้นราชรถแห่ขบวนไปรอบรอบเมืองเพื่อให้ประชาชนสักการะบูชาและสงน,น้ำขอพรนับเป็นความศักดิ์สิทธิ์อย่างน่าอัศจรรย์ของหลวงพ่อพระไัยในวันที่ประกอบพิธีแห่อันเชิญลงสงน้ำในทุกๆปีนั้นจะมีเหตุการณ์คลึ้มฟ้าคืมฝนมีฝนตกโรยปลายชุ่มฉ่ำไปตลอดทั่วทั้งวันงาน ชาวบ้านต่างเชื่อว่าเป็นปาฏิหาริย์ที่เกิดจากความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อพระสใสและเหล่าเทพเทวดาพญานาคที่มาคอยเฝ้าชุมนุมเพื่อร่วมแท่สองสาธุการองค์หลวงพ่อพระสใสในวันดังกล่าว